มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช n แนล TPS Studio ครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับแมปออยแบบ6คนนะฮะเล่นกันแบบ FFA ครับผมอ้อยแบบ8คนคุณผู้ชมเล่นกันแบบ FFA ออยโบนัส8คนมาเลย มานีดกมาปั๊มมาปัม๊มเข้าไปรงกองแร่ม,มาอ้ามีคนโอโ้มีกำลังจะดูเรือ่องมีคนอยู่ตำแหน่งไอ้นี่หรือเปล่า ตำแหน่งตำแหน่งวุ้ยสร้างทำไมเนี่ยตำแหน่งแค่นิวเคลียนะ์น่ะเพราะว่าเขาเริ่มเกมกันมาแค่6คนหน้าแมป8คนคนนะคุณผมูม้ชมแต่เริ่มเกมมาแค่6คนมานี่แล้ว อยฟ้ามานี้มาแคันน้อนรัว <Construction complete. S 1> มา Building. Building. Unit Unit ไฟฟ้า uh huh. แคนนอนวางไปฉ <Building. S 1> ่ำๆรัวๆครับนี่มา Building. Building. ไม่มีสปายใช่ไหมโอเคโอ้โอ้ทำไมมันถึงสร้างยูนิตได้เยอะอย่างนั้นวะ ผานไฟรัวลเลยไม่จบงานด้วยกะจะยึดเข้าเหรอตอนนี้มา yeah. มันไม่จบงานด้วยอ่ะเร็วครับเร็วครับเราต้องเล่งมือหน่อยครับเราต้องเล่งมือหน่อยครับมานี่ครับ แม่งปิดแกลปมองอะไรไม่เห็นเลยเร็วเข้าเร็วเข้าอะไรอะ่ะอะไรเอ่ยเอ้ยไม่ใช่จุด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 ,จด,จด,จดคืออะไรอะ่ะเออมานีน เรียบร้อยโดนเต็มๆว่าแล้วต้องลงกูไม่ต้องหัวเราะแค่นี้กูไม่สะเทือนหรอกมาให้หนูแค่นี้พี่ไม่สะเทือนหรอกน้อง ไม่ต้องหัวเราะพี่ท,ออท้องรอดูพี่สวนบ้างก็แล้วกันเงียบ <c oughs> อยา่อยาเพิ่งรีบเป็นอะไรไปก็แล้วกันเชิญมหัวเราะไปเถอะ อย่าเพิ่งรีบเป็นอะไรไปก็แล้วกันกูบอกเลยมันยอมแตกไปละมานี่มามานี่มาวามาตรงนี้มานี่มา ไฟฟ้ามาฐานเครื่องบินแตกโโอ้ฐ oh านเครื่องบินแตก <Or minor. S 1> ตรงนี้และท่านแล a บสร้างขึ้อนอีกอันตรงนั้น มา <ruction> นิวเคลียร์มาอีกลูกละแม่งเก็บสามบ้างมาด้วยใครวะตำแหน่งนิวเคลียร์ใครหมอนี่ <Unit ready. S 1> เอาแล้วคู <Nuclear missile. S 1> อีกรอบ <Unit lost. S 1> ไม่เป็นไรอะ กูไม่เป็นไรวะจริงๆงกูก็เป็นนั่นแหละนะกูลึกกูเริ่มจุกจุกอ่ะกูเริ่มจุกจุกแล้วเนี่ยกูเริ่มจุกจุกแล้วเนี่ยกนยันคนมาดิ คนนอนมาเยอะๆเลยเคนนอนมาเรียงข้างหน้าเยอะๆพ้อมสอยมาอันนวางตรงนั้นอันนี้ลูก เอานั้นมาเอานั้นมาวายไปอยู่ไหนดีวะอยู่นู้นแล้วกันเราจะทำยังไงถึงไปบุกมันได้ครับอ๋อเราต้องมีนี่หน่อย Training unit ready. Unit ready. Prism sensor stable. Compensating unit panels In order tools of the trade in order. made for speed. We Unit ready. Yep, we can make tools adjustments. of the trade. What what does does. Need a Prism force. sensor ready. นิวเคลียร์มันจะรอใครนี่อีกลูกหนึ่งอะเชื่อ er, ผมไหมว่ามันรอนิวเคลียร์อีกลูกหนึ่งอยู่ <Order. S 2> ไปข้างนอกว่อนในี่ พอมสอยมาทิไอ้นิวเคลียมโดนกูแน่เดี๋ยวอ่ะขอมายึดฝั่งนี้ด้วยเราต้องมีเงินมากกว่านี้ก่อนนะเราไปแย่งนิวเคลียมันมาคุณผู้ชมจริง Yep, Dioptic Manifold. Building. Construction complete. The Unit ready. Uh, Reinforcements ready. We can make adjustments. Running smooth. Unit ready. May it be. Tools of the trade. Year of report. Building. Transformer Unit ready. Unit promoted. ม่เองติดยศเร็วยี่หมายตรงนู้นแล้วกันเออแล้วคนว่าบกืไปไหนวะนี่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเบอร์สีมาเนี่ย ให้ว่องครับให้ว่องเก็บมามันไปไหนวะมันเล่นข้างบ้านนี้เออหัวร้อไอสัตว์หัวล้อยะหัวล้อยะไอสัตว์เบอร์ห้า YOU'RE BEATEN! SURRENDER WHILE YOU YET HAVE BUILDINGS TO SELL! CANCEL. <laughs> <laughs> ALREADY Unit, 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 oh. Unit, oh. oh. <laughs> UNIT READY. UNIT it's LOST. UNIT PROMOTED. UNIT LOST. UNIT READY. UNIT LOST. <7. S 2> จะเอาให้ได้จะเลงตรงนี้เข้าเข้าใกลแล้วแหละคุณว่า เล่นอย่างนี้ไม่ยากหรอกเพื่อนแต่ให้กูได้ขึ้นมานะเร็ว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  เร็ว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 อยากได้นนูเคลียร์สักลูกเอาไปล้างแท้นครับอีบ้ามันวิ่งเอาเงินหมด Unit lost. Unit ready. Unit armor upgraded. Reinforcements ready. Unit lost. หมดหมดหมด Unit ready. New rally point established. Please message. On hold. Unit ready. Unit lost. หมดหมด New rally point established. Unit lost. New rally point established. Aí <laughs> lá, <laughs> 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 New Kia Taklo, sim. Hero Reporting. Hero of Reporting. Unit promoted. Unit lost. New Kia Taklo, Leon. Canceled. Unit ready. Unit lost. Hero Reporting. New Rally Point Established. Unit ready. Unit lost. New rally point established. report entry. Oh, take <coughs> care, yeah. ได้กูมาจุดก่อน8765 Prison tank in order, sir. Weapons charged. New coordinates processed. Unit firepower upgraded. Select target. aus หัวล้อคืนมั่งเป็นไงล่ะหัวล้อคืนมั่งเป็นไงล่ะเขาบอกว่าสองหนึ่งมีความสุขกันเหรอผมก็เลยตอบว่าใช่ครับ Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Ma. Unit lost. Unit lost. Ah, ma. Ah, ma. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Oh, ma. ha. Building, unit lost. Construction complete. Training. To oh, to. Oh. Unit ready. Oh. Unit, oh, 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 oh. unit ready. Oh. Unit, lost. Oh. Unit, ready. Oh. unit lost. Yes, commander. Yes, commander. Yes, commander. Oh. Oh. มาอย่างนิวเคลียร์มาอย่าง้าฮะเป็น <c oughs> ไงชอบใช้นิวเคลียร์แล้วหัวเลาะเป็นไง <c oughs> หัวเลาะใส่รัวๆเป็นไงเฮ้ยมันจะแย่งนิวเคลียร์ไปโดนซะบ้างเป็นไงล่ะ โอ้โหเลาะใส่รุบๆเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไหนนิวเคลียร์ไม่มาสักทีวะนิวเคลียร์ไม่โผล่สักทีนิวเคลียร์ Unit lost. Unit ready. Unit ready. Unit lost. Er, die my way. Cancel. On hold. Unit lost. Yeah, thì thì <coughs> Unit ready. We can make adjustments. Tools of the trade. Running smooth. Chói him. Unit ready. Player defeated. ล้อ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 สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งก็โดนสี่หนึ่งครับผมโดนสี่หนึ่งครับฟักพิงว้ายหนูก็เองละลานเข้าไปทั่วลงยูเคใส่เข้าไปทั่วลงเสร็จแล้วก็หัวล้ออ่ะ ธรรมดานิวเคลียร์แม่งก็ตกเป็นเป้าแล้วเสียเล่นคนตีนโดนไปดิเออมาเป็นหนึ่งอยู่รุ้นตอไปโอ้ชุดนี้ชุดนี้น่าหวั่นใจมาก New coordinates process. Unit ready. Insufficient funds. Unit firepower upgraded. My Building. Unit ready. Yes, Commander. Construction complete. Unit ready. Commander. Unit, Unit ready. Structure sold. มาโหพี่พิมบนอยู่นั่นแหละแพ้แล้วก็ออกไปไปมานี้ยถ่ายนี่ออกแก็บมาผมมีนิวเคลียร์อยู่ในมือลูกหนึ่งนะเดี๋ยวเอาไว้ใช้ยามขับขันน่ะโอ้ไม่ได้หรอ หนึ่งมาตรงนี้ควอมสอยมาเยอะๆแปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนยมาหนูเก็บต่อครับเก็บต่อ เก็บต่อไม่รอแล้วนะสวายออกไปข้างหน้าแคนนอนมาก่อนดิเอ้าไอ้บ้าเอ้เบอร์ห้าเกิดตรงนี้อันนี้ พิงวินไม่เสมอไปหรอกเพื่อนแต่กองทัพมันใหญ่จริงแต่ว่ะแต่ก็ไม่เสมอไปหรอกที่มันจะวินยังเร็วไปที่จะบอกว่าพิงวินไอ้น้องขอพี่ฟาร์มของพี่แป้ แล้วเดี๋ยวพี่บอกให้ว่าใครวินเตร็มแล้วแคนนั่นโอ้ับมาเหรอออกไปเลยนี่ Lend the shifters in working condition. Construction complete. Unit promoted. Cannot deploy here. Bin Building. Mm. I'll see. Construction complete. Building. I'll see. Construction complete. Hmm. Lend the shifters in working condition. Our base is under attack. I'll see. มาสิฮะ <Training. S 1> ก็มาสิฮะ <Training. Building. S 1> ก็มาสิครับใครคิดว่าพิงวินมาเลยครับคี่รอบแล้วมาเถอะไหนครับพิงวินไหนอะครับ Unit ready. Unit lost. Construction Lost. Complete. Ready. มาเลยครับ <Unit lost. S 2> <Unit S 1> ป้อมสอยขึ้นครนะขึ้นป้อมสอยรัวๆครับตักเท่าไหร่หกันเชียวครับมา Building. Unit Lost. โอ้ยหมดแล้วคนคนบินกูมาหน่อยเว้ยช่วยหน่อยเว้ยต้องการกำลังเสริมต้องการกำลังเสริมอะมานี่ Our base is under attack. Unit lost. Our base is under attack. Unit lost. Cannot deploy here. Our base is under attack. Unit lost. Building. Construction complete. Unit promoted. Unit lost. Or minor under attack. Our base is under attack. Training. Unit lost. Building. Construction complete. Our base is under attack. Building. Unit ready. Building. Unit lost. Our base is under attack. Unit ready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 . Repairing. ไอ้นี่มันนักบุญเนอ i เบอร์สามอันน3มเนี่ยไปละไอ้นักบ่นกูนี่เบอร์สี่เก็บกล่องโอ้

ขอยเว้ยมานี่ก่อนแคนนอนมาอีกอ้าแคนนอนเต็มหรอตรงนี้ขา,ายไปมา,า,าเบอร์หา เอาอีแล้วมาอีกยกแล้วมารอมารอโอ้โหมันเยอะจริงๆของมันของมันคือเยอะจริงๆริะ ไม่หนูไม่หนูโอ้โหไม่กระน,น่ำบุกไม่เลี้ยงเลยเอาไปแล้วมาเก็บให้ได้สักสักนิกดหนึง่งก่อน มานี่เลยศูนย์เก้าแปดเจ็ดมาเร็วมาเร็วมาเร็วมานี่เร็วเออออกไปข้างหน้า แล้วก็วางแคนนอนมามมนี่เรียงหน้ากระดาน คนบินมาเอายอมเฉยอะไรวะกำลังรับมันมันเลยอะ